หากในคลิปนี้มีคำพูดที่ผิดพลาดหรือแนะนำผิดทางช่องผมก็กราบขออภัยทุกๆคนด้วยนะครับ สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ สำหรับการสร้างบ้านทรงสามเหลี่ยม A-frame นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาใส่พื้นชั้น2และก็ หลังคาบริเวณส่วนด้านหน้านะครับ รูปแบบโครงสร้างนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับ ผมจะใส่บริเวณ ครึ่งหนึ่งนะครับของหลังคา แล้วก็จะตัดบริเวณส่วนเหล็กด้านบนออกนะครับเพื่อ เป็นชั้นลอยนะครับ บริเวณชั้น2นะครับผมจะวางพื้นเฌอร่าบอร์ดนะครับ หนา18มิล และส่วนชั้น2นะครับ ผมก็จะวางพื้นเฌอร่าบอร์ดหนา18มิลเหมือนกันนะครับ ชั้น2ของบริเวณด้านหลังนะครับ ส่วนบริเวณหลังคา ตรงนี้นะครับก็เป็น แผ่นของเมทัลชีทนะครับยาว4เมตร30นะครับ ช่องนี้ก็จะเว้นอยู่ประมาณ เมตรนิดๆนะครับ พอขึ้นไปข้างบนก็จะอยู่ประมาณตรงนี้4เมตร30ที่สั่งตัดเอาไว้นะครับทั้งหมด14แผ่น แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ เราก็สั่งตัดหลังคาเมทัลชีทลายยาว7เมตร80นะครับ เพื่อจะใส่ลายนี้ก่อน ฝั่งละแผ่นนะครับ ฝั่งละ1แผ่นเพราะว่ามันมีช่องโหว่ จึงต้องสั่งตัดแผ่นหลังคาเมทัลชีทนะครับ พอหลังจากที่ผมใส่หลังคาเมทัลชีท7เมตร80นะครับ ฝั่งละแผ่นเสร็จแล้วผมก็จะวางหลังคาเมทัลชีท4เมตร30นะครับบริเวณตรงนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ รูปแบบโครงสร้างอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง เล็กน้อยนะครับ อย่างคลิปที่1คลิปที่2นะครับที่ผม ได้ กล่าวเอาไว้ก็ จะเป็นหลังคาชุดเต็มเลยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นแผ่นเฌอร่าบอร์ดหนา18มิลนะครับ ความหนาแล้วก็มีแผ่นเฌอร่าบอร์ดนะครับ หนา6มิลนะครับตรงนี้จะเป็นผนัง นะครับจะติดตั้งผนังพระเอกของเราในวันนี้นะครับ เครื่องปั่นไฟ เครื่องตัดไฟเบอร์เครื่องเชื่อมนะครับ สีนะครับที่ว่าจะทาดาดฟ้ากันรั่วซึมซิลิโคนทุกอย่างต่างๆนะครับนี่คืออุปกรณ์ที่ผมเตรียมไว้หมดเลยนะครับ สว่านไร้สาย แล้วก็มีการติดตั้ง บานหน้าต่างนะครับ กระจกอันนี้ยังใช้งานได้ปกตินะครับยัง กันน้ำนะครับน้ำไม่รั่วซึมเลยนะครับวันนั้นผมเทสแล้วตอนที่ผมมาวันแรกฝนตกเลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยนะครับเรามาดูกระจกกันนะครับ น้ำไม่รั่วเข้ามาข้างในนะครับไม่รั่วซึมนะฮะ เราเห็นแต่อะไรครับเห็นแต่น้ำที่ว่า มันไหลลง ตัวกระจก ก็จะเป็นวิวสวยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างนอกครับ ฝนตกหนักขอมือบล็อกกล้องไว้ก่อน นี่นะครับ ตรงนี้ก็ทาสีนะครับสีกันสนิม เป็นไงบ้างล่ะครับ ไม่รั่วซึมเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไป ติดตามและ รับชมผลงานนะครับว่าจะออกมาใน แบบไหนหน้าตาแบบไหนนะครับ ไปติดตามชมกันเลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องที่มีสาระดีๆของผมด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ วอร์มเครื่องปั่นไฟ นะครับ ไอแอมมาสตาร์ทให้หน่อย เดี๋ยวสตาร์ทวอร์มเครื่องปั่นไฟนะครับยามเช้าเติมน้ำมันเต็มถังแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ เนี่ยน้ำมันเต็มถัง ก่อนจะสตาร์ทเครื่องปั่นไฟนะครับเราต้องเช็ค เปิดก่อนนะครับ ก็คือตัวนี้ นะครับเราปรับจูนก่อนแล้วก็เปิดแท้งนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับเมื่อกี้แท้งอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ดันแท้งลงเครื่องปั่นไฟ นะครับแล้วก็จูนในระดับกลางแต่ถ้าเกิดเครื่องมันจะดับแอมถ้าเครื่องมันจะดับก็โยกหาตำแหน่งมัน สตาร์ท ปล่อยปล่อยปล่อยอย่าค้างนานเดี๋ยวได้นี่ โอเคติดแล้ว ได้เวลา time to lock and roll let's go ส่วนเหล็กอันนี้นะครับก็จะเป็นเหล็กกล่องนิ้วคูณนิ้วนะครับผมตัดไว้สองเส้นนะครับ คือตรงนี้ผมจะมาติดตั้งงานกระจกหน้าบ้านนะครับ โดยที่ว่าผมจะเชื่อมนะครับ ผมจะเชื่อมตรงนี้ ด้านนอก ก่อนนะครับที่ผม mark เอาไว้สีแดงเห็นไหมครับ ก็คือผมจะวางกระจกไว้อย่างนี้ นะครับไอ้วางเหล็กนิ้วคูณนิ้วนะครับไว้แบบนี้ เสร็จปั๊บเชื่อมข้างนอก แล้วก็จะวางกระจกนะครับ กระจกวางไว้ในร่องนี้แล้วก็ยิงซิลิโคนนะครับเหมือนตัวนี้มันเป็นบ่าคอยแบบรับกระจกเอาไว้นะครับผมจะทำข้างล่างและข้างบนนะครับเหมือนกัน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการใส่กระจกนะครับ แต่ผมจะทำบ่าเอาไว้นะครับ จะมีบ่าล่างและบ่าบน บ่าล่างผมจะใช้เป็นเหล็กกล่องนิ้วคูณนิ้วนะครับ ผมจะทำให้มันเป็นช่องในแอมลองเอากล้องเข้ามาใกล้ๆ ตรงนี้มองข้างล่างนะครับ เห็นไหมครับ ผมก็จะใส่กระจกไว้ตรงนี้ แล้วก็ยาซิลิโคน ตรงนี้ก็เชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาดูข้างบนกันครับไอแอมถอยหลังกล้องไปนิดนึง ตรงนี้ก็เดี๋ยวรอเชื่อมนะครับ อันนี้ผมทำ ตัวนี้ตัดเฉียงแล้วเห็นไหมฮะ นี่ตัดเฉียงนี้ไว้ เนาะตอนนี้ก็เดี๋ยวเชื่อมเหล็กตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะทำให้มันสามารถสอดใส่กระจกได้นะครับ เหล็กกล่องนิ้วคูณนิ้วนะครับ เราก็จะเอากระจกยัดเข้าไปในช่องนี้ นะครับ พอเรายัดกระจกไปในช่องนี้เสร็จปุ๊บ เหล็กอันนี้อันล่างเนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะยิงน็อตนะครับ ยิงน็อตยึดนะครับ4ตัว 1 2 3 4นะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อเวลาเราถอดกระจกมาซ่อมนะครับ หรือกระจกเกิดการแตกร้าวนะครับ เราจะได้สามารถถอดตัวนี้ออกมาได้ แล้วเอากระจกออกมานะครับ จะได้ซ่อมง่ายๆ โอเคครับ ตามนั้น แล้วส่วนบริเวณมุมนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เหล็กกล่องนะครับ อาจจะเป็นเหล็กกล่องถ้าไม่กล่อง4ก็กล่องคูณ2นะครับ ผมก็จะมาเชื่อมไว้ตรงนี้ นะฮะ เชื่อมไว้ติดตรงนี้เลย โอเค นี่นะครับ อันนี้เดี๋ยวจะเป็นตัว ชุด วงกบเหล็กนะครับ เดี๋ยวผมจะเชื่อมบนเชื่อมท้ายนะครับ แล้วก็ ติดบานหน้าต่างใส่ ปีกผีเสื้อนะฮะ แต่ถ้าเกิดเรายิงน็อต มันก็จะหลวมเนาะ มันก็จะมีการคลายตัว แต่ผมจะใช้เหล็กกล่องนะฮะ ไอ้ไม้นะฮะ ไม้หน้า2นะฮะ ยัดเข้าไปในนี้ นะครับ ยัดเข้าไปในกล่องนี้นะครับ พอยัดเข้าไปเสร็จปั๊บ เราก็ยิงนะครับ ยิงน็อตสกรูนะครับ เข้าไปเพื่อ ให้มันยึดกับตัวนี้ด้วย มันก็จะได้แน่นกว่าเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็น สูตรเป็นเทคนิค อย่างหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาติดตั้งกันนะครับ เพื่อ เชื่อม วงกบเหล็กทั้งสองฝั่งแล้วก็ยึด น็อตสกรูใส่ปีกผีเสื้อนะครับ โดยมีไม้อันนี้อยู่ในเหล็กกล่องนะครับ จะได้แน่นกว่าเดิม จะได้ไม่มีการคลายตัว โอเคครับ ด้านบนนี้เป็นเหล็กนะฮะ จะทำกันสาดยื่นออกไปนะครับ ข้างในก็จะเป็นแผ่น เฌอร่าบอร์ด ปิดข้างใน แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นหลังคาเมทัลชีทนะครับ เดี๋ยวโครงสร้างจะเป็นยังไงมาติดตามชมกันครับ พอเราเชื่อมโครงเสร็จนะครับ เราก็ทำการทาสีนะครับ เพื่อจะติดตั้ง หลังคาเมทัลชีทตรง กันสาดนะครับ แล้วก็ ติดฝ้าเฌอร่านะครับ ติดผนัง เฌอร่า6 มิลนะครับ แล้วก็บานกระจกกับหน้าต่าง นะครับนี่ช่างสีเรา นี่ก็จะเป็นส่วนบริเวณ ชั้น2นะครับด่านฟ้า ยังไม่ได้ยิงซิลิโคนตามร่องนะครับ เพราะยังไงต้องยาซิลิโคนตามร่อง ทุกจุดทุกมุมนะครับ แล้วก็บริเวณนี้นะครับ จากนั้นก็จะใช้ สีทาด่านฟ้าจระเข้นะครับลูปซิล ทาให้หมดเลยนะครับกันน้ำรั่วซึมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางลง พื้นนี้ผมก็ยาซิลิโคนเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแผ่นเฌอร่าบอร์ดหนา 18 มิลนะครับ เป็นเศษแผ่นที่เหลือ ผมก็เอามาปิดบังเหล็ก ที่ตัดนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำมันเข้าไปในกล่องเหล็ก นะครับ จะได้ไม่เสียเวลาเชื่อม แข็งแรงนะครับ นี่ยึดแบบแข็งแรงมากเลย ผมก็ใช้น็อตสกรูของมันนะครับ สำหรับ ยึดแผ่นเฌอร่า 18 มิล แล้วก็เป็นน็อต สำหรับยึดหลังคาเมทัลชีตอีกทีหนึ่งนะครับ แต่นี่ผมก็ยึดกับเหล็กกล่อง เป็นที่นั่งได้ด้วยนะครับ ตี slope แต่ตอนนี้ผมต้องเอาตะไบนะครับ ตัวนี้มารับคมนะครับ นี่เราสังเกตเราจะเห็นคมมันนะฮะ นะครับ ผมต้องมานั่งไล่ลูดนะครับ มายืนไล่ลูด ครับ
วันนี้แดดดีแดดร้อนนะครับ เราก็จะทาสี ชั้นลอยนะครับกันน้ำซึม กันน้ำรั่วน้ำซึม แต่ก่อนจะทาเราก็ทำความสะอาดก่อนนะครับ เคลียร์ฝุ่นออกให้หมดก่อนแล้วก็ ทาสีกัน
สวัสดีตอนเช้าครับผม วันนี้ก็ จะเป็นเช้า อีกวันหนึ่ง ที่ผมจะต้อง กลับกรุงเทพแล้วนะครับ สำหรับ EP นี้ผมก็ได้ สร้างบ้านต่อเติมบางส่วนไปแล้วนะครับเหลือแต่ใส่หลังคาแค่แผ่นเดียว เดี๋ยวเรามาดู รอบๆบ้านกันก่อน นะครับก่อนจะจบ EP นี้นะครับ
เส้นทางอีกแสนไกลให้เราออกไปเพื่อได้สัมพันธ์ กับธรรมชาติที่งดงาม โบกมือกับสายลมชื่นชมไอหมอกที่นอกหน้าต่าง บันทึกเอาไว้ในหัวใจ แมลงลำร้องเพลงบรรเลงให้ฟังในยามเช้า เมื่อมองเมฆขาวที่สดใส
ในบางส่วนของคลิปนี้ก็จะมีการใส่
จันทร์และแสงดาวไออุ่นคลายหนาวจากกองไฟ
หลังคา ใส่พื้นใส่กระจก
บันทึกไว้ในความทรงจำ
แล้วก็ต่อเติมไปที่ หน้าต่างของบ้านนะครับ
เสมอมา
ขอบคุณมากๆครับสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอที่มีสาระทางช่องนี้นะครับ และผมก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนทุกๆคนสำหรับคนที่ชอบต่อเติมและสร้างบ้าน หากในคลิปมีคำพูดที่ผิดพลาดหรืออะไรที่ผิดพลาดทางผมก็กราบขออภัยด้วยนะครับ คลิปหน้า EP หน้าสำหรับการสร้างบ้านทรงสามเหลี่ยมจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันในคลิปวิดีโอครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
ยังคงคิดถึงวันที่จิบกาแฟในตอนสาย และปล่อยเรื่องร้ายที่ผ่านมา โอบกอดจากสายลมแบ่งเบาความเศร้าได้ทุกครา ป่าเขาเยียวยาให้ผ่อนคลาย นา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  นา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  นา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  นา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 